สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจวันนี้สาวก D-Max 1.9 ห้ามพลาดเลยนะครับ สีเทาแลมโบเข้ามาอีกแล้ว เรียงหน้ากันเข้ามาเพียบเลยนะครับ ช่วงนี้ใครกำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้ยกสูง 4 ประตู นี่เลยครับ คุ้มๆนะครับ จอดอยู่ตรงหน้า 2 คันตรงนี้นะครับ คู่หูคู่นี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ขอแนะนำเลย ISUZU D max นะครับ วันนี้เรามาจับคู่ battle กัน 2 คันนะครับ 2 รุ่น 2 สไตล์ 2 ออปชั่น 2 ฟังก์ชันนะครับ มีคันไหนน่าสนใจบ้างนะฮะ ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆ คันถัดไปนะครับ วันนี้เรามา 2 ออปชั่น 2 รุ่นนะครับไล่เรียงตั้งแต่รุ่น 1.9L นะครับ อีกคันหนึ่งเป็นรุ่น M นะครับ รุ่นท็อปของขับ 2 เลย เป็นรุ่น 1.9M นะครับ นี่เลยฮะ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ กระบะเกียร์ออโต้สวยๆ คุ้มๆ ไว้ใช้ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ เราไปกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มตั้งแต่คันซ้ายมือก่อนนะครับ คันนี้ได้เป็นโฉม 1.9L นะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ คันนี้เกียร์ออโต้ขับ 2 สีเทาแลมโบสวยมากเลยนะครับ เส้นสายดีไซน์สวยมาก คันนี้ได้ปี 2022 นะฮะ ไมล์40,000 เท่านั้นเอง นะครับ คันนี้ไมล์40,000 เท่านั้นนะฮะ วิ่งน้อยมากๆเลยนะครับ รถป้ายแดงออกห้างคันนี้ 900,000 แน่นอนนะครับ แต่วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยนะครับ ราคาพิเศษไปเลยนะ 659,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อน 11,000 รายได้ 22,000 ซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำครับ เบอร์โทรด้านล่าง โทรมาตอนนี้ได้เลยครับ 0646966335 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายแบบนี้มั่นใจได้แบบนี้ต้องซื้อรถกับวินดีเซลนะครับ คุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้นะครับ คันนี้ได้เป็น 1.9L นะครับ หน้าตานี่เลยครับนะฮะสวยๆ กระจังหน้าเขี้ยวใหญ่ๆ 2 ชั้นแบบนี้นะครับ โลโก้ Isuzu ชัดเจน ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับไฟมีชุดไฟ light guide ด้านล่างมาด้วยสวยๆนะครับ ชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับ ด้านล่างครบชุดในตัวเลย ผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับ สวยตรงคมเนี่ยฮะไม่ดุ้งไม่โดนไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ รถทุกคันนะครับของวินดีเซล เรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีฮะเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยน เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ มั่นใจได้100%เลย จะซื้อรถทั้งทีนะครับ รถกระบะมือ 2 ในตลาดมีเยอะนะครับ ราคาถูกๆมีเยอะ แต่ถ้าจะซื้อทั้งทีนะครับ ซื้อกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับวินดีเซลประจำอยู่ที่เพชรยนต์นะครับ เปิดมาแล้ว 24 ปีฮะ คัดรถอย่างมืออาชีพมั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพนะครับ ในการคัดรถนะฮะและบริการหลังการขายเรามีwarranty ให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ลูกค้าทั่วประเทศกว่าหมื่นรายนะครับ เข้ามาซื้อกับเราเพราะความมั่นใจตรงนี้นี่เอง ไปกันต่อเลยครับด้านล่างนะฮะ เนี่ยฮะรุ่น L นะครับล้อแม็กจะต่างกัน 2 คันนะครับ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะครับดีไซน์สปอร์ตเลยฮะนะฮะเป็นขอบ 17 นะครับแม็กขอบ 17 เดิมโรงงานแบบนี้ดิสเบรกคู่หน้าปีกนกโช้คอัพ ด้านในอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ซุ้มล้อต่างๆนะครับไม่บิดไม่เบี้ยว ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอน กระจกนะครับเดิมแท้ Isuzu รอบคันเลย กระจกพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ มีไฟเลี้ยว LED ติดตั้งให้เลยนะครับ ติดฟิล์ม 60 รอบคันกันสาด4บาน มีมาให้ รุ่น L นะครับ ข้อสังเกตนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ แต่เป็นกุญแจแบบมาตรฐานก้านไข มือเปิดนะครับเป็นแบบโครเมียมเนี่ยครับมือเปิดเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับด้านล่างมีบันไดข้างให้เช่นเคยนะครับรุ่น Highlander นะครับจะมีบันไดข้างให้นะประตูนะครับบริเวณประตูเนี่ยครับสวยเดิม Sport Bed Arc เรียงตัวสวยๆนะครับบริเวณแผงข้างเป็นวัสดุ Hard Touch นะครับพนักแขนเป็นผ้าบุนุ่มนะครับเนี่ยฮะที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆมีให้ครบๆเลยนะครับซอกในสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับสวยเดิมนะครับนี่ฮะบริเวณขอบประตูนะครับไม่มีพ่นสีสาดทับ มั่นใจได้นะครับผมรีวิวจุดปะทะด้วยความจริงใจนะครับอันนี้ให้ดูรถเข้าใหม่นะครับทั้ง2คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำสปาต้องเรียนอย่างนี้นี่คือรถมือเดียวป้ายแดงนะครับสวยคุ้มค่ามากๆเลยเนี่ยฮะถัดมานะครับบริเวณเสาบีนะครับตัวน็อตไม่ขันไม่ไขนะครับหูกรอนสวยเดิมแบบนี้นะครับน็อตไม่ขันไม่ไขเลยเบาะ Isuzu นะครับทรงนี้เป็นทรง bucket seat นะนี่ฮะสวยมากโอบอุ้มสรีระนั่งสบายเดินทางไกลดีด้วยรุ่น L เราจะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับสีดำเดินด้ายขาวนะฮะภายในพวงมาลัย multifunction ปรับได้4ทิศทางเช่นเคยหน้าจอ touch screen นะครับกล้องถอยมีให้แต่รุ่น L เราได้เป็นเกียร์เป็นแอร์แบบ manual นะแอร์เป็นแบบ manual ปรับได้4ระดับแต่เกียร์นี่ฮะเราได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้คุ้มค่ามากๆเลย คอนโซลสะอาดสะอาดใสๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้แอร์แบ็กนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับรุ่นนี้แอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ความปลอดภัยยังดีเหมือนเดิมครับ Isuzu นะฮะด้านหลังเบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดนี่ครับอันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับสามหมอนมีพนักแขนให้ด้วยตรงกลางนะครับมีพนักแขนกลางให้ นี่ฮะนะฮะมีที่วางแก้วน้ำต่างๆด้านบนก็เป็นกระจกไล่ฝ้า headroom สะอาดสะอาด นะครับสวยๆแบบนี้ นี่เลยฮะใครหานะครับอยากได้ราคาประหยัดนะครับ659,000 บาทเท่านั้นคันนี้ นะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อน 11,000 เท่านั้นเองรับคันนี้ไปใช้กันนะครับคุ้มๆเนี่ยฮะตรงบริเวณสะโพกข้างนะครับด้านข้างตัวรถเรียกว่าเป็นจุดปะทะของตัวรถนะครับตัว Sport Med Arc เรียงตัวตลอดแนวสวยๆผมรีวิวให้ดูแบบนี้แชสซีด้านล่างสวยๆเดิมๆไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อนะฮะอันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับต้องเรียนอย่างนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำสปานะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำสปาให้เรียบร้อยเลยนะครับสวยเดิมแน่นอน ถัดมาด้านหลังนะครับรุ่น L เกียร์ออโต้นะครับเรามีเป็นกล้องถอยให้เรียบร้อยนะฮะหน้าจอ touch screen กล้องถอยมีให้มือเปิดโครเมียมจัดไปเลยนะครับ liner ด้านใน นะฮะ D-Max ติดตั้งจากศูนย์มาแน่นอนนะครับด้านข้าง เนี่ยครับ Sport Med Arc เรียงตัวสวยๆนะครับข้อพับ ชัดเจนนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวน็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับสวยมากสวยเดิมเลยทั้งซ้ายขวานะครับนี่ฮะ balance เท่ากัน Sport Med Arc นะครับตรงบริเวณข้อพับจุดสังเกตนะน็อตไม่ขันไม่ไขเลยโอ้โหคันนี้ไมล์40,000ครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะฮะไมล์40,000เท่านั้นเองฟรีดาวน์ได้ผ่อน 11,000เอาไปใช้กันเลยครับนะฮะรายได้ 22,000 รับคันนี้ไปใช้นะครับใครอยากได้เป็นออปชั่นเรียกว่าพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้เป็นเกียร์ออโต้4ประตูยกสูงนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับบริเวณคนขับนี่เลยนะครับกระจกไฟฟ้า4บานออโต้ที่คนขับ1บาน central lock ล็อกกระจกต่างๆมีครบๆเลยคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบมาตรฐานก้านไขนะฮะเป็นมาตรฐานก้านไข นะครับได้เป็น idling stop ด้วยนะฮะแล้วก็ traction control มีให้ควบคุมไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟสูงต่ำหน้าจอนะครับเป็นแบบ two tone นะฮะเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอล นะครับส่วนจอกลางความบันเทิงนะครับได้เป็นเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ หน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยต่างๆ มีให้ครบๆเลยนะครับเบาะสวยๆ ตึงๆนี่ฮะไม่ยุบไม่ขาดได้เป็นเบาะผ้านะครับได้เป็นเบาะผ้า ด้านข้างตรงนี้นะฮะ QR code ต่างๆ ยังอยู่เลยนะครับหูกรอนสวยเดิม ไม่มีแงะแกะเก่านะครับน็อตไม่ขันไม่ไขเลย นี่ฮะสวยเดิมแบบนี้ ใครหาอยู่นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ D-Max 1.9 L นะครับคันนี้นี่ฮะเกียร์ออโต้ขับ4ประตู 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับขับ2นะครับแต่ถ้ายังไม่จุใจไปคันนี้เลยครับนี่ฮะเรียกว่าท็อปสุดตารางเลยนะครับได้เป็น 1.9 M เลยนี่นะฮะรหัส M นะครับของ Isuzu หมายความว่าเป็นรุ่นท็อปออปชั่นดี ความปลอดภัยจัดเต็มเลยขอแนะนำเลยครับ คันนี้ D-Max 1.9 M นะครับได้ปี 2023 นะครับคันนี้เลขไมล์20,000 เท่านั้นเอง นะครับป้ายแดงออกห้างล้านกว่าแน่นอนครับ แต่วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยนะครับ ราคาเพียง 779,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 13,000 เท่านั้นเอง นะฮะรายได้ 26,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเลยครับ โทรมาเลยครับ 0646966335 นะครับ เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทย เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นที่หน้าบ้านท่านเลยครับ นะครับสะดวกสบายมั่นใจได้แบบนี้ต้องซื้อรถกับวินดีเซลครับ คุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้ คันนี้นะ ได้เป็นรุ่น M ได้เป็นรุ่นท็อปมีอะไรดีบ้าง ไปดูกันเลยครับนะฮะหน้าตานี่ฮะเหมือนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันแต่มีออปชั่นเสริม ความปลอดภัยจัดเต็มมาให้นะครับข้อสังเกตนะครับไฟหน้าเหมือนกันนะครับทั้ง 2 คัน รุ่น L นะครับกับรุ่น M จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อม light guide สวยๆ แต่นะครับข้อสังเกตคือด้านล่างนี่ฮะเซ็นเซอร์มาแล้วครับนี่ฮะเซ็นเซอร์นะครับรอบคันเลยมีเซ็นเซอร์เตือนเซ็นเซอร์ถอยนะครับเซ็นเซอร์กะระยะเซ็นเซอร์ป้องกันการชนเตือนชนด้านหน้ามีให้นะครับกล้อง ADAS นะครับด้านหน้ามีให้นี่คือรุ่น M นะครับนี่คือฟังก์ชันที่เสริมเข้ามาดีมากๆเลยสำหรับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับสวยเดิมแน่นอนคันนี้เป็น 1.9 นะ 1.9M นะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมไม่มีดุ้งไม่มีโดน ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอน มั่นใจได้ 100%เลยนะครับซื้อรถกับวินดีเซลนะนี่ฮะผมรีวิวให้ดูแบบนี้ทั้ง 2 คันเพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนี่คือสภาพแลบลับนะฮะยังไม่ได้ทำสปาใดๆ ถัดมานะครับนี่ล้อแม็กนะครับสังเกตได้เลยล้อแม็กจะต่างกันนะฮะรุ่น M นี่เรียกว่าเป็นโอ้โหดีไซน์สวยมากสไตล์สปอร์ตเลยครับดูบึกบึนดูเท่ดูแกร่งมากเลยเป็น two-tone นะครับหน้าเงาซอกเทาสวยๆปั๊มโลโก้ Isuzu ชัดเจนนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะฮะยาง Bridgestone Dueler ลึกๆนะครับดอกลึกๆโอ้โหด้านในปีกนกโช้คอัพอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย เนี่ยครับซุ้มล้อไม่มีตัดไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อนะครับอยู่ในสภาพสวยเดิมนี่ไมล์20,000นะครับคันนี้ไมล์20,000รถบ้านมือเดียวป้ายแดง คุ้มมากๆครับคันนี้นะครับที่สุดของความคุ้มค่าเลย ไปกันต่อเลยครับ ด้านล่างนะครับ ข้อสังเกตนะครับ ชุดบันไดข้างของรุ่น M นะครับเขาก็จะเป็นขอบสีเทา สวยๆแบบนี้นะครับ สวยมากเลย นะฮะกุญแจได้เป็นแบบกุญแจเป็น Smart Entry นะครับ Keyless Smart Entry กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED มีให้นะครับกระจกเดิมแท้ Isuzu รอบคันติดฟิล์ม 60 นะครับ รอบคันกันสาดมีมาให้ 4 ชุดเลยนะครับครบๆ ตรงนี้ก็นะครับกันรอยตรงเบ้ามือเปิดนะครับ เปิดออกมานะครับข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งตรงนี้มี blind spot ด้วย รุ่น M นะครับโอ้โห ออปชันให้ดีมาก มี blind spot นะครับ เตือนด้านข้างด้วย เปิดออกมานี่ฮะแผงข้างนะครับ ดีไซน์สวยมากนะครับ เราจะได้เป็นวัสดุหนังนะฮะ พอเป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่นท็อปออปชันดีขึ้น เราจะได้เป็นหนังเข้ามาแล้วนะฮะ เป็นหนังดำเดินด้ายขาวสวยๆ พนักแขนนะครับ ได้เป็นหนังบุนุ่ม สวยมากมือเปิดนะครับ สีเงิน เนี่ยฮะกระจกไฟฟ้านะครับ ที่วางแก้วน้ำต่างๆ ชุดลำโพง มีให้ครบๆเลย เนี่ยฮะน็อตนะครับ ซอกในซอกหน้าสวยๆเดิมๆนะครับ ไม่มีขันไม่มีไขนะฮะสวยกริบเลย นะครับ บริเวณขอบประตูสวยเดิมนะครับ ขอบประตูสวยเดิมไม่มีพ่นสีสาดทับ เป็นสีเทาแลมโบนะฮะสวยมาก เสาบีเนี่ยฮะสวยเดิมเลยครับ น็อตไม่ขันไม่ไขเลย นะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขเนี่ยฮะสวยมากเลยนะครับ scuff plate D-Max ชัดเจน เบาะนะครับเบาะตรงนี้พิเศษมากได้เป็น Cool Max นะครับออปชันนะครับออปชันเทียบเท่ากับตัว m ิ X Ultimate เลย รุ่นขับ 2 นะฮะนี่เลยนะครับ ภายในได้เป็นเบาะ Cool Max ลดความร้อน รถจอดตากแดดเข้ามานะครับ ก็ไม่ร้อนหลัง โอ้โห นี่คือที่สุดเลยครับนะครับ ใส่ใจรายละเอียดดีมากๆ ได้เป็นเบาะหนังทรง bucket seat นะครับ นั่งสบายเดินทางไกลหายห่วงเลยนะฮะพวงมาลัยนะครับ มาตรฐานเนี่ยครับ multifunction นะครับ พร้อมปุ่มควบคุมนะครับแดชบอร์ดบริเวณด้านหน้าปรับได้4ทิศทางนะ push start มีให้รุ่นนี้ได้เป็น push start หน้าจอนะครับนี่ฮะหน้าจอความบันเทิงจัดไปเลยนะครับ หน้าจอ touch screen 10 นิ้ว Air Auto นะ ได้เป็น Air Auto เกียร์ออโต้6 speed นะครับนี่ฮะความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้เลย Parking Sensor ต่างๆ มีให้นะครับ ด้านบนเป็นกล้อง ADAS นะครับเพื่อความปลอดภัย โอ้โห คันนี้จัดเต็มเลยนะครับ Airbag รอบคันเหมือนกันนะครับ คันนี้ได้เป็น Airbag รอบคันเลยนะครับ ชุดหน้าชุดข้างมีให้หมดเลยนะฮะความปลอดภัยของคันนี้นะ รุ่น M ฟรีดาวน์ได้เลยครับคันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 13,000 เท่านั้นเองนะครับรายได้ 26,000 ซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำครับ รับ D-Max 1.9M คันนี้ไปใช้ นะฮะจะขับทั้งทีนะครับ ขับตัวท็อปแบบนี้ไปเลยดีกว่า คุ้มค่ากว่านะครับ คุ้มค่ากว่านี่เลยนะครับ ด้านข้างได้เป็นวัสดุหนังดำนะฮะเดินด้ายขาวสวยๆแบบนี้ ด้านหลังนะครับเป็นเบาะ Coolmax นะครับนี่ฮะสวยมาก 3 หมอนนะครับ3หมอน ISOFIX นะครับล็อกเบาะเด็กนะครับมีให้ด้วย นะครับพนักแขนได้เป็นที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆนะครับแอร์หลังมีให้แน่นอนครับ นะฮะรุ่น M ทั้งทีแอร์หลังมีให้ตะขออเนกประสงค์มีให้ นะครับสวยเดิมลำโพง surround bar มีให้นะครับ นี่ฮะต้องเป็นรุ่นพิเศษรุ่นท็อปนะครับเนี่ยฮะจะมีลำโพง surround bar บริเวณด้านบนให้ โอ้โห ใส่ใจรายละเอียดดีมากนะครับ นี่คือ 1.9M นะครับ ห้ามพลาดเลย สะโพกข้างนะครับ Sport Med Arc เรียงตัวสวยๆ แบบนี้ นี่คือรถเข้าใหม่ไมล์20,000นะครับ ผมอยากแนะนำเลย นานนานๆจะเข้ามาทีนะครับ ตอนนี้นะฮะเราคัดแต่รถสวยเท่านั้นเลย รถบ้านรถสวยนะครับ คันนี้ไมล์20,000นะครับ ป้ายแดงออกห้างล้านกว่าแน่นอนฮะวันนี้เหลือ 779,000 ประหยัดไปหลายแสนเลยครับ คุ้มค่ามากๆ ล้อหลังนะครับนี่ฮะดีไซน์สวยมากเลยนะครับ ได้เป็นสไตล์บึกบึนเลยนะฮะ6ก้านสไตล์สปอร์ตบึกบึนเลยยาง Highway Terrain Bridgestone Dueler ลึกๆนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาแชสซีเนี่ยฮะไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อนะครับยางอะไหล่ยังอยู่ด้านในแน่นอนนะครับ สวยเดิมนี่คือสภาพแรกรับนะครับ สวยมาก นี่ครับผมให้ดูความกริบเลย ใครหารถน้องๆ ป้ายแดงนะครับ รถมือ 2 ตอนนี้นะ ซื้อรถมือ 2 นะครับ ต้องซื้อกับบริษัทที่ไว้ใจได้ แล้ว 2 ต้องซื้อกับนะครับ ตรวจสอบที่มาที่ไปได้หาไมล์น้อยๆเนี่ยคุ้มกว่าป้ายแดงเยอะเลย ต้องว่ากันอย่างนี้นะครับคันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะเลย หลายแสนเลยครับเนี่ยฮะคุ้มค่ามากๆเลย มือเปิดด้านหลังนะครับ ได้เป็นโครเมียมนะฮะได้เป็นกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 บริเวณหัวเก๋งด้านบนนะครับ เปิดออกมาตรงนี้liner ติดตั้งจากโรงงานมาให้เลยนะครับ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับ แต่หลักๆจะเป็นฝุ่นเป็นความสะอาดนะ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ ผมพาดูนี่ฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม เห็นไหมครับ Sport Med Arc อยู่ครบๆนะครับ ข้อพับเนี่ยฮะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีเสียรูปหมายความว่าท้ายไม่มีโดนชนนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันเลยนี่ฮะทั้งซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัย ความประหยัดความคุ้มค่า ได้รถเดิมๆไว้ใช้ด้วย โอ้โหนี่ฮะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงบริเวณคนขับนิดนึงคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะครับ เปิดออกมากระจกเดิมแท้ Isuzu นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวัสดุหนังบุนุ่มนะครับ สีดำเดินด้ายขาวสวยๆ กระจกไฟฟ้า4บานปรับออโต้ที่คนขับ 1 บานนะครับ central lock ล็อกกระจกต่างๆ ปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยนะฮะที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีให้นะครับเนี่ยฮะน็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับ สวยๆนะครับ บริเวณขอบประตูสวยเดิมนะครับ ไม่มีพ่นสีสาดทับแต่อย่างใด แบบนี้นะครับ บริเวณเสาบีนะฮะน็อตสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์ไม่มีแงะแกะเก่านะครับ หูกรอนสวยเดิมแบบนี้ โอ้โห คันนี้นะครับพิเศษอีกจุดหนึ่งได้เป็นเบาะไฟฟ้าบริเวณคนขับด้วยนะครับปรับได้ 8 ทิศทางนี่ฮะปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ เป็นเบาะ Coolmax เบาะไฟฟ้าด้วย โอ้โห คุ้มค่ามากๆนะครับ ถัดมานะครับได้เป็น idling stop มีให้นะครับ traction control ปรับไฟสูงไฟต่ำบริเวณไฟหน้าให้ cruise control มีให้ด้วยนะครับนี่นะครับมี cruise control ให้ด้วย คันนี้เลขไมล์20,000เท่านั้นเอง วิ่งน้อยมากๆ โอ้โห คันนี้สวยมากครับนะครับมี Hill Assistant ด้วยตรงนี้ นะครับมี Hill Assistant ด้วย สภาพน้องๆ MU-X เลยนะครับออปชั่นใกล้เคียงนะครับ ต่างกันนิดหน่อย แต่ว่านี่ครับได้ความคุ้มค่า เอาไปใช้กันครับนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อน 13,000รายได้ 26,000ซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำรับ 1.9M คันนี้ไปใช้กันนะครับ นี่เลยฮะ คู่หูนะครับ คู่นี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เราคัดแต่รถสวยเข้ามา สีเทาแลมโบหายากด้วย ใครอยากได้นะครับ อยากได้ 1.9L นะครับ ผ่อน 11,000ไปคันซ้าย อยากได้ออปชั่นดีหน่อย 1.9M นะครับ มาคันขวา นี่เลยครับ ความสะดวกความคุ้มค่านะครับหรูหราลงตัวและมั่นใจได้ ต้องซื้อรถกับวินดีเซลเท่านั้นนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับการติดตามและรับชมสำหรับกระบะสวย ๆ คันถัดไปเดี๋ยวผมเจาะสเปคให้รายคันเลยนะครับ คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้วินดีเซลไปก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ